นับวันโลกยิ่งร้อนขึ้นค่ะ แต่อย่าให้อารมณ์ร้อนตามนะคะ วันนี้เราจึงขอแนะนำวิธีคลายร้อนรับซัมเมอร์สุด HOT ที่ได้ผลจริงมาฝากกันค่ะ สเปรย์น้ำแร่ค่ะ เป็น item ที่ควรมีติดตัวไว้เช่นกัน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ผิวจะได้ไม่ไหม้จากแสงแดดด้วยนะคะ ผลไม้ฤทธิ์เย็นต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ผลไม้ที่ย่อยง่ายให้พลังงานน้อยแบบค่อยเป็นค่อยไป นุ่มชุ่มฉ่ำกินแล้วชุ่มคอค่ะ แป้งเย็นวิธีดับร้อนแบบโบราณค่ะ บ้านใครที่ยังใช้พัดลมอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้หายร้อนได้เท่าไหร่ แนะนำแป้งเย็นนี่เลยค่ะ เพิ่มความเย็นลดความตัวเหนียวได้อย่างแน่นอน ทำบ้านให้เย็นขึ้นค่ะ บ้านไหนอากาศร้อนจัดควรเปิดประตูหน้าต่างจะทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ไม่อึดอัดแถมหายใจสะดวกยิ่งขึ้นด้วยค่ะ คนไหนได้ลองทำตามแล้วอย่าลืมมาแชร์กันนะคะ ว่าได้ผลอย่างไรกันบ้าง หรือถ้าใครมีวิธีคลายร้อนที่เลิศๆเก๋ๆก็ลองมาแชร์กันได้นะคะ